สวัสดีครับท่านผู้บริหารทุกท่านวันนี้ผมจะมาแชร์ในเรื่องของการประเมินผลงานในธุรกิจก่อสร้าง นะครับซึ่งตัวผมเองมี โอกาสทำงานนะครับเป็นวิศวกร ในโครงการผู้จัดการโครงการมาก่อน ในธุรกิจนี้นะครับแล้วก็มีโอกาส ทำระบบประเมินผลงานให้กับหลายๆองค์กรในฐานะที่ปรึกษานะครับ คีย์สำคัญเลยนะครับ สำหรับคนที่จะทำระบบนี้ให้กับองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็น HR ในองค์กรหรืออะไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องเข้าใจโจทย์พื้นฐานของตัวธุรกิจก่อนนะครับซึ่งโดยภาพรวมของบริษัทก็เหมือนกับธุรกิจทั่วๆไปนะครับก็คือในเรื่องของ ตัวของรายได้ นะครับตัวของ ยอดประมูลงานหรือ New PO นะครับแล้วก็ตัวของกำไร เพียงแต่ตัวของกำไรในธุรกิจนะครับในภาพของ ทั้งองค์กรเนี่ยนะครับเรามีการตั้งเป้าหมายได้นะครับว่าในธุรกิจเราต้องการ วางกำไรไว้เท่าไหร่ แต่พอมาถึงในส่วนของโครงการเนี่ยครับในเรื่องของกำไรต้องเทียบกับ budget แทนเพราะว่าบางโครงการนี้เราได้งานมาในแบบที่อาจจะกำไรน้อยนะครับหรือว่าบางงานทำเพื่อรักษาลูกค้านะครับหรือว่ารักษา connection ไว้ ในส่วนของโครงการเองนะครับก็จะมีเป้าสำคัญนะครับก็ในเรื่องของ cost time quality เป็นพื้นฐานนะครับแต่ถ้าจะดูภาพทั้งหมดก็คือ cost time quality inventory safety service นะครับซึ่งก็จะส่งผลให้เกิดความพึงพอใจต่อลูกค้านะครับแล้วก็ได้งานกัน ในโอกาสต่อไปนะครับ ข้อสำคัญเลยนะครับในการทำระบบ ประเมินผลงานในธุรกิจนี้ก็ต้องเข้าใจโครงสร้างการทำกำไรของธุรกิจนี้ให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าในส่วนของโครงสร้างรายได้นั้นมาจากอะไร นะครับในส่วนของโครงสร้างต้นทุนโครงการนั้นมาจากอะไร อย่างเช่นในส่วนของต้นทุนโครงการนะครับภาพใหญ่คือต้นทุนโครงการเทียบกับ budget นั่นแหละนะครับแต่ในองค์ประกอบย่อยของต้นทุนโครงการนั้นมันก็จะมาจากเรื่องของ staff cost นะครับค่าแรงค่าเครื่องจักรค่าของนะครับแล้วก็ site expense ต่างๆนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยในส่วนของการกำหนด KPI ของระดับต่างๆเนี้ยนะครับเราก็ต้อง เข้าใจโครงสร้างนี้โดยพื้นฐานนะครับ ในส่วนโจทย์สำคัญของ งานก่อสร้างนะครับหลังจากที่ ได้งานมาแล้วนะครับได้สัญญามาแล้วนะครับเราก็จะอิงจากตัวระยะเวลาก่อสร้างตามสัญญานะครับในส่วนของบริษัทก็จะมาทำในเรื่องของแผนงานก่อสร้างนะครับซึ่งในเรื่องของความก้าวหน้างานเนี่ยเป็นคีย์สำคัญนะครับและในธุรกิจนี้มาตรฐานบัญชีของงานก่อสร้างนะครับเราบันทึกรายได้จาก progress ของงาน นะครับดังนั้นมันก็จะมีการเทียบ progress จริงนะครับกับตัวแผน นะฮะ อันนี้คือในเรื่องของความก้าวหน้างานนะครับซึ่งในส่วนของก่อสร้างเองมันจะเป็น S curve ซึ่งบอกได้ชัดทีนี้ในเรื่องของต้นทุนการก่อสร้างก็เช่นเดียวกันนะครับสมมติ ในกรณีที่งานดำเนินการ คืบหน้าไประยะเวลาหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราจะประเมินได้ก็คือเรื่องของ actual cost กับ budget cost budget cost มีเท่าไหร่ actual cost ใช้ไปเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีการนำ2ตัวนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับ และในบางองค์กรนะครับ เราก็จะมีการบริหารจัดการเรื่องของ inventory นะครับ ก็คือวัสดุที่ สั่งไปและติดตั้งนั่นแหละนะครับ เพราะว่าอย่างบางองค์กรเป็นโครงการระยะยาวหลายปีนะครับ ดังนั้นการบริหารจัดการ inventory ก็จะเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าส่งผลถึงสภาพคล่องของธุรกิจ ในส่วน KPI องค์กรของธุรกิจนี้นะครับ โดยหลักๆก็จะเป็นเรื่องของ New PO นะครับ ก็คือยอดงานที่ประมูลได้ นะครับ อันที่ 2 ก็คือตัวของรายได้ที่เกิดขึ้น ซึ่งในธุรกิจนี้เราบันทึกรายได้จาก progress ของงาน นะครับ และตัวที่ 3 ก็มักจะเป็นเรื่องของกำไรโครงการนั่นแหละนะครับ คือในภาพของบริษัทนะครับ เราสามารถตั้งเป้าในเรื่องของกำไรโครงการเทียบกับ revenue ได้นะครับ แต่ว่าในภาพของโครงการก็จะเป็นกำไรโครงการเทียบกับ budget นะครับของโครงการนะครับ ก็คือ budget กำไรนั่นแหละว่ามีเป้ากำไรเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของบริษัทเองนะครับ ก็จะ มีการกำหนด KPI ในเรื่องของกำไร ก่อนดอกเบี้ยภาษีนะครับ เทียบกับตัวรายได้นะครับ ซึ่งในภาคบริษัทก็จะมีการกำหนดเวทน้ำหนัก อย่างไรเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ หลังจากที่มีการกำหนด KPI องค์กรแล้วนะครับ ก็จะมีการมอบหมายเป้าหมายเหล่านั้นให้กับหน่วยงานต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ estimate เองนะครับ engineering เองจัดซื้อเอง construction เอง นะครับ เรื่องของ quality เอง เรื่องของ cost control เอง เรื่องของ HR หรืออื่นๆที่เกี่ยวข้อง ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับ ภาพใน การทำระบบประเมินของ ธุรกิจนี้นะครับ ในส่วนของงานที่เป็นงานก่อสร้างหลักเองนะครับ เวลาเรากำหนดตัว KPI ไม่ว่าเรื่องต่างๆนะครับ อย่างเช่นตัวเบิก payment ได้แค่ไหนนะครับ Material on site Progress เป็นอย่างไร Project Cost เป็นอย่างไรนะครับ ความพึงพอใจลูกค้าเป็นยังไง Accident เป็นยังไงเนี่ยนะครับ คีย์สำคัญหลังจากที่เรากำหนด นะครับ KPI เหล่านี้ให้โครงการแล้วนะครับ ก็ต้องมีการมอบหมาย ทำเป็นลักษณะ KPI alignment นะครับ คือ list KPI ทั้งหมดของโครงการมาก่อนว่ามีเรื่องอะไรบ้าง นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ เวลาเราทำระบบประเมินวางแผนก่อนให้ดีว่าเราจะมี หัวข้อการประเมินในส่วนไหนเรื่องไหนนะครับ อย่างเช่นว่า ถ้าเราวางนโยบายตั้งแต่แรกว่าใบประเมินนี้เราจะใช้ใน นะครับ การนำไปจ่ายโบนัสนะครับเป็นสำคัญ ดังนั้นบางองค์กรก็มองว่าโอเค ถ้าจ่ายโบนัสนะครับ เราใช้หัวข้อการทำงานของเขานี่แหละ แล้วก็พฤติกรรมบวกเข้ามานะครับ ก็ถือว่าสมเหตุผลในการจ่ายโบนัส ส่วนถ้าจะเอาไปขึ้นเงินเดือนก็พิจารณาเรื่องอื่นๆ เพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นศักยภาพที่เพิ่มขึ้นนะครับ ความสามารถในการ ดูงานได้สเกลที่ใหญ่ขึ้นอะไรก็ว่าไป นะครับ ดังนั้นในภาพตัวอย่างเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งหัวข้อ KPI ที่เป็นของโครงการของส่วนตัวนะครับ ส่วนบุคคล แล้วก็ตัวของ Competency ซึ่งตามตัวอย่างนี้เป็นมุมของพฤติกรรม นะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่า หลังจากที่เราทำ KPI alignment แล้วนะครับนะฮะแล้วเรามาดูใบประเมินของแต่ละตำแหน่งงานนั้นนะครับ เวลาเราจะประเมินเขาตำแหน่งไหนน่าจะต้องมีเรื่องอะไร สำคัญของ Project Engineer นะครับ key สำคัญเลยก็คือว่าเบิก Payment โอเคไหมนะครับ หรือว่าบางที่ก็เอาเฉพาะ Progress ก็ได้นะครับ Progress เป็นอย่างไรนะครับ ต้นทุนเทียบกับ Budget เป็นอย่างไร ความพึงพอใจของลูกค้าเป็นอย่างไร นะครับ บางที่ก็อย่างที่เรียนครับว่าอาจจะมีในเรื่องของการประเมินเรื่องของ defect ต่างๆนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็สะท้อนไปที่ตัวของต้นทุนโครงการอยู่ดี นะครับ ส่วนในส่วนของ Project Engineer หัวข้อหลักๆก็คล้ายๆนะครับ คล้ายๆกับ Project Manager นั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าตัว detail ก็อาจจะมีที่ต่างกันไปบ้าง อย่างเช่นเขารับผิดชอบในบางเรื่อง นะครับ ที่อยู่ในโครงการนะฮะ ทีนี้ส่วนที่ค่อนข้างจะต่างไปนะครับ อยากให้ดูในส่วนของ Office Engineer นะครับ ในส่วนของ Office Engineer เองนะครับ สิ่งที่จะรับผิดชอบ นะครับ โดยหลักๆของตำแหน่งนี้นะครับ ก็มักจะเป็นเรื่องของแบบและเรื่องของของ นะครับ การบริหารจัดการวัสดุเข้าหน้างานนะครับ ไม่ว่าจะการตั้งแต่ material approve นะครับ ในเรื่องของ material on site นะครับ ในเรื่องของอื่นๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแบบนะครับ บริหารจัดการเรื่องของแบบในโครงการแบบ shop drawing นะครับ แล้วก็บางครั้งบางทีก็ช่วยบริหารจัดการในเรื่องของ machine นะครับ วางแผน นะครับ ร่วมกับ Site Engineer อะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนพฤติกรรมอื่นๆก็กำหนดไปนะครับ ส่วนของ Site Engineer นะครับ นอกจากมีการรับเรื่องของนะครับ Progress กับ cost ร่วมกับโครงการแล้วนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องของ Individual Work Progress นะครับ เพราะว่า Site Engineer แต่ละคนรวมถึง Foreman แต่ละคนนะครับ ก็ต้องรับผิดชอบงานที่ถูกมอบหมายของตัวเองนะครับ เพราะว่าอย่างบางโครงการเนี่ยนะครับ เราแบ่งงานกันทำนะครับ ว่าคนนี้ดูหน้างานนั้น คนนี้ดูตึกนี้ดูอะไร แยกงานกันไปนะครับ ก็ดูใน progress ของตัวเอง และก็ progress รวมร่วมกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Site Engineer ก็จะมีในเรื่องของการรับผิดชอบเรื่องของแบบนะครับ ทั้ง Shop Drawing As Built Drawing ด้วย นะครับ แล้วก็ดูในส่วนที่ตัวเอง control อย่างเช่นตัว Machine หรือ Labor Cost นะครับ ในส่วนของ Foreman ก็อาจจะมีในเรื่องของการ control นะครับ เรื่องของ Labor Cost Machine Cost เข้ามานะครับ ที่เป็น key สำคัญนะฮะ ส่วนของ Draftman แน่นอนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของแบบแหละครับ ทั้ง Shop ทั้ง Draw ทั้ง As Built นะฮะ อันนี้ก็คือโจทย์สำคัญของตำแหน่งนั้นๆ ในส่วนของหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องยกตัวอย่างในมุมของ Estimate นะฮะ ก็ต้องดูว่าตำแหน่งไหนนะครับยกตัวอย่างตำแหน่งที่อาจจะต่างไปนะครับ ในส่วนของถ้าเรามี cost control เขาต้องดูเรื่องอะไร นะครับ cost control ก็ข้อสำคัญก็คือทำ budget นะฮะ นะครับ ให้ทันของแต่ละโครงการนะครับ คือทำ budget ให้ทันนะครับ แล้วก็ความถูกต้องของ budget ด้วยนะครับ key สำคัญก็คือนะครับ เวลาทำงานแล้วเนี่ยฮะ cost control ควรจะมีหน้าที่ร่วมรับผิดชอบในการบริหาร กำไรของโครงการต่างๆนะครับ เทียบกับ budget จริงด้วย แต่ทางปฏิบัตินะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า cost control ขององค์กรนั้นขอบเขตหน้าที่การทำงานทำได้แค่ไหนในทางปฏิบัตินะครับ อีกประการหนึ่งที่สำคัญนะครับในธุรกิจก่อสร้างนะครับ ตำแหน่งงานต่างๆที่อยู่ในองค์กรนะครับ บางตำแหน่งบางบุคคลทำงานหลายโครงการใน 1 ปีนะครับ เพราะว่าเราเก็บข้อมูลการประเมินผลรอบการประเมินนี่คือ 1 ปีนะครับ แต่อย่างสมมุติว่า Project Manager นะครับ บางท่านนะครับ โปรเจกต์แรกหมดไปครึ่งปีแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปขึ้นโปรเจกต์ต่อไปครึ่งปีหลังนะครับโฟร์แมนบางคนทำงานโปรเจกต์นี้ 3 เดือน ย้ายไปอีกโปรเจกต์หนึ่ง6 เดือน ย้ายไปโปรเจกต์ที่ 3 3 เดือนนะครับ ดังนั้นในส่วนของตำแหน่งต่างๆ ก็ควรจะมีการนะครับทำ ค่าคำนวณนะครับผลงานของแต่ละโครงการนะครับ ซึ่งก็ควรจะมีเรื่องของการ weight น้ำหนักนะครับ ส่วนจะ weight จากมูลค่าโครงการหรือ weight จากวันก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง นะครับ ในส่วนของผู้จัดการโครงการก็แนะนำให้ weight จากมูลค่าโครงการที่ run อยู่นะครับ เพราะว่าเราสามารถคิด progress ได้ในแต่ละเดือน ส่วนในตำแหน่งอื่นๆนะครับที่ไม่ได้เป็นผู้บริหาร โครงการนะครับ อย่างเช่นโฟร์แมนเนี่ยนะครับ การ weight ผลงานตามช่วงวันเวลานะครับ ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ มากที่สุดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมานะครับ ก็จะเป็น แนวทางวิธีการในการทำการประเมินผลงานในธุรกิจก่อสร้าง นะครับ ส่วนองค์กรไหนจะมี detail อย่างไรก็ปรับปรุงให้เหมาะสมกับองค์กรต่อไป นะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับ ทาง ผู้บริหารองค์กรนะครับ หรือว่า HR ผู้รับผิดชอบในองค์กรที่จะนำไปปรับใช้ในองค์กรต่อไปครับ